พอแล้วพอแล้ว
เห็ดขอนครับพี่น้องกำลังออก
แล้วแต่อันนี้เนาะ นี่มาไว้มายัง
ไม้พยอมครับผมทางยายจะ
งามเนาะ
บอกความสวัสดียามเช้าพ่อพี่น้องสุขุทุกคนครับ
ครับไก่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีเอฟซี
กับแม่เจยพ่อวิทย์ยายจะไม่กล้า
บ่าวคอม
สวัสดีเอฟซีบ่าว
คือเก่าครับผม
สวัสดีจ้า
คอมด้วยนะจ๊ะ
<laughs> อันนี้พาเลาะโคกคือเก่าครับผม
มื้อนี้ อ่า
มาครับพี่น้องมาเล่นมาเบิ่งอันบังไฟในป่า
ห่วย
<laughs> มาครับไปลุ้นน้ำกันครับผม
ลุยลุย
พอแล้วครับพี่น้องดอกแรกของเราครับผม นี่เขาไข่ครับ
เนี่ยพี่สีบ่
ใช่นะ
เก็บให้ก็ได้ครับ
นี่เขาไปผีบอก
เนี่ยพี่ของคน โอ้ยบายบายพอมีแห้งโอ้
ของลูกพ่อมาแล้วนะ
ดอกงามๆค่ะพี่น้อง อืมป้าตัดขาได้พอดีเลย
อีกดอกหนึ่งบ่เนี่ย
ไหนลูกไส้ไหม
ดอกซ้อนครับพี่น้อง
ดอกแรกแหวมาของลูกพ่อมาละ
อืม นี่เห็ดเข้าไข่ขาว
มาแล้วนะ
เนียน
เออนั่นนะ
ยังวะอุ้ย กิ่งเกือมันอันนี้
อุ้ยดอกไงดอกงามเนาะ
เฮ็ดหยัง
หายไปทางไหนใช่
เห็ดไข่
ไม่เจอพ่อให้ผลคลายครับผมพี่น้อง
อืม
ดอกบักใหญ่เลยครับคุณ งามแห้งพี่น้อง
อืม
พอแล้วพออีกแล้ว
เห็ดขอนครับพี่น้องกำลังออก
แล้วแต่อันนี้เนาะ นี่มาคนมายัง
ไม้พยอมครับผมทางยายจะไม่กล้า
งามเนาะ อืม
นี่กำลังเป็นปากปิ้ง เนาะ คนบินกำลังเฮ็ดปากปิ้งนี่เป็นเป็นปากปิ้งเลยนี่
อืม
ห้อยความละเก็บ <laughs>
เฮ็ดหยังล่ะ
เห็ดปวก
อืม
ห้อยจิ้มแล้วครับนั่นหาเบิ่งเป็นหยังเพื่อมันออกตัว นี่ครับ
อืม
จุ่มน้ำบานน้ำครับ
สู้มอมหมู่บ้าน
จูมก็มีบานเจอแล้วครับพี่น้องพ่อค่อมเจอเห็ดปวกแล้วครับผม นี่ครับ เนาะครับผม นี่ครับ ปลาพี่น้องงามหลายครับผม นี่ครับผม มาครับมาจิ้มเลยครับผม บานเป็นนะครับผมพี่น้อง ดินรูมดีแห้งครับที่ว่าขาสียาว ไม่ยาวครับ งามแห้งครับพี่น้อง ปลาพี่น้อง อุ้ยพี่น้องไปครับ หอมกลุ่มมโนทีเลย เสียงเบาความกับสิบ่มีนะครับผมเมื่อคืนไปร้องเพลงมา พี่น้องปาด โอ้ครับพี่น้องวันนี้ ปาด มาเด้อครับพี่น้องมาจิ้มน้ำกันครับผม อื้ออื้อ ปุ้ยพี่น้องขาเพิ่นครับผม แต่ว่าอยากสิบานนะครับฝนตกถือเพิ่น พี่น้องครับพูด สะออนไลน์ครับ มาเดี๋ยวมาเก็บน้ำกันครับผม เมื่อวานบ่าวคอมบ่ได้เขามาหนีแล้วพี่น้องมาอยู่เมื่อวาน เออ ปาดขาเพิ่นครับพี่น้อง สวยรวยเลย พูด ปุ้ยพี่น้องขา พูด จนชุดเฟรมกล่องเนาะพูด ปาดพี่น้อง สุดยอดครับผม มาเด้อครับมาเก็บน้ำกันครับผม มื้อนี้บ่าวคอมหมานแต่เช้าเลยครับ ลงรถมากับพ่อเลยครับผม พูดพี่น้อง ขาเพิ่นครับสะออนขาเห็ดแห้ง พูดพี่น้อง ปาดพี่น้อง นี่ กองไว้นี่ก่อนนะครับเอาตัวนี้ อุ้ยพี่น้องขาเห็ด ใส่กระตาครับผม ปาดดอกเห็ดพี่น้อง เบิ่งอุตส่าห์ว่ากระตาใหญ่เด้พี่น้อง จนสุด อืมกำลังถ่ายคลิปลง YouTube ครับ <laughs>
ใส่แล้วไปทางไหนเนี่ย
นั่นเด้สี่ห้าดอกไปทางข้างนี่แหละครับ
โอ้ยบ่ได้กินเลยอยากบ่ได้มาให้เขาจักเทื่อ
<laughs> ครับกำลังพอน่ะ
เอาข้างห้องพ่อก็เก็บเท่า
<laughs> ครับ หาไปเบิ่งทางนั้นเบิ่งครับน่ะ มันผมหมุนเข้ามานี่
ให้เก็บน้ำแน่สัน
อุ้ยพี่น้อง ครับเก็บเก็บ
จักดอก ใส่ละ
ได้ สิบกว่าดอกเลยล่ะครับ
โอ้ยนี่เดี๋ยวห้อยอิหยังคือเถ่าๆแท้เอาได้บ่
มันเฒ่า เอาได้อยู่ดอกมั้งครับ บัดยามล้างก็ลวกน้ำเอา <laughs> เห็นว่าค่อยๆเก็บ
โอ้ยให้แม่เก็บน้ำแม่เถาะลูกเอ้ย
อืม ครับผม
โอ้ยสองสามดอกเท่านั้นนี่โอ้ตาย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 
เอาก็บ่ได้ <laughs> ทางนี้จับขึ้นมาก็หูลงเบิด
เออ
<coughs> ค่าใหม่ครับ มื้อนี้บ่าวคอมหมานแล้วครับพี่น้อง
โอ้ยที่มันคือเนาะ
<laughs>
นี่ดอกเห็ด
นี่แหละครับ นึกว่าตาสิโตนขนาดมื้อวานมาอยู่เด้ครับหังบ่พ้อ
บ่
บ่ได้หมุนเข้ามานี่ <laughs> เห็นแต่ห้อยเพิ่นเก็บ
โอ้ยแม่ไปอยู่โรงพยาบาลแม่บ่ได้กินดอกเขาก็มา
อืม อืม เอาบ่ได้ตัวนี้
โอ้ย
นี่ครับพี่น้องจุ่มหนึ่ง
โอ้ยทั้งว่าสองทั้งว่าสามดอก
อุ้ย ดอกงามอยู่พี่น้อง แต่ว่าหางบานนะครับ
เคยออกตัว
ครับ
โอ้ย ไปทางไหนมาทางใด
เห็ดเผิ่งหวานครับพี่น้อง เห็ดเผิ่งหวานหรือเห็ดเผิ่งน้ำอ้อยนะครับ นี่ครับผม เห็ดเฮา งามงามครับ พูดดอกเพิ่น อุ้ยพี่น้อง นี่เป็นน้ำอ้อยอีกแล้วครับ พี่น้องครับ เห็ดร่างแหที่เพิ่นว่าเนาะ บ่คอมกับบ่หากินได้พี่น้อง ควรรู้เราแพงเขาว่า นี่อีกดอกหนึงครับ พออีกแล้วครับพี่น้อง พี่ครับ เห็นพี่เบื่อเนาะครับพี่น้อง นี่ สิขายให้ละโงกนะครับ
นี่สิซิมให้เบิ่งค่ะพี่น้อง
เอากระตามาเอากระตามาเลย
บักไฟป่าเดี๋ยว
กระตาเยอะเลือดนั่นที่มันบ่มีเห็ดเอาเอาเห็ด
เดี๋ยว สิซิมโซ่พี่น้องก่อน
เอาเห็ดในกระตาเยอะเลือดใส่กระตาเข้าไอ้เบิด
<laughs>
หมวกมึงเอาข้างไว้
หวาน สมนิดเดียว
ม่วงม่วงม่วง
เดี๋ยวอมหวานบักไฟป่า อืม
นี่งานนี่ดิ
อุ้ยระวังเนี่ยตาท่อง
อืม
มันสิล้น
อืมค่ะพี่น้อง
เออโอ
อ่า
้
ได้สัมผัสแล้ว อยู่อำเภอกันทลมนะคะดูกโดกค่ะพี่น้อง
โหนี่ดีว่ะ
ลูกข้อมว่ามีหลายต้นอยู่ ก็เจอกับพึ่งเห็นเกิดมา กับพึ่งเคยเห็นยายจะไม่กล้ากะจนได้กินเงินเดือนคนเฒ่ากับพึ่งเคยเห็น
ผมก็เพิ่งเคยเห็น
มันมัน
อืม
หลักเกิดหน้ากายเครื่องค้นหลายปีเราก็เพิ่ง
โอ
เพิ่ง
้ย
คือจังสีเนาะ
เคยเห็น
รุ่นใดเอง
คือจะต้นบอกไผ่มันอยู่จังสีนะ
ดูจังสิอยู่น้ำป่าไป
แม้นเกิด เกิดอยู่น้ำดิน
<laughs> อยู่จังสิ ฮะฮะ ฮะลูกคอมลูกคอมพอเห็นพวกเฮ้ยเฮ้ยก็ได้มั้งเฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่น้องกระตาขอยอยู่ไหนกระตา กระตากระตาลูกเร็วลองลองโอ้ยเราพูดลงมาได้อะ
แต่ท้องมาหดน้ำอยู่ถนนนะมันคือขัง
อ้าวผู้ใดเคลียร์แล้วนี่
เอาไปไหนกันล่ะ
เฝ้าเข้าไปมันจะเหยียบ
เดี๋ยว
เออก็หูอยู่
เห็ด
บอกความบอกเฮ็ดพี่น้อง
เอาสองสาม
เดี๋ยวเปิดก่อน
เต็มเต็ม
คุณครับ
เต็มเต็ม
คุณครับ
พอเลยด้วยจ้า
ผมเอาคมเก็บความนิ่งไป
แป๊บหนึ่ง
นี่
ก่อน
เอาเด้อ อืม
เอาเสาเอา
เอาข้างนอกสิดอก
โอ้ยในที่สุดก็เจอครับพี่น้อง
งามๆเลย
เดี๋ยว
อืม
นี่มาช่วยมาเหยียบได้กูแทนตัวนี้ออกกันมึงสิย่างมาเหยียบ
เอาเสียงความนั้น
รถไปกูบ่ได้นะ
โอ้ย
มาเถอะมาเถอะพี่เถอะ
รถไปกูบ่ได้นะ
โอ้ยจนขึ้นข้อ
บ่มีหยังดอก กล้องดังแล้วตดตูดมาเลย
มื้อนี้มีทุกสถานการณ์
เออ
กำลังกินสม
กูบ่ไหวเลย
เท้ามาทางพี่เท้ามาทางพี่
พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เร็ว
มาทางลูกค้อมเท้า
มึง อุ้ย โอ้ย
เท้ามาทางพี่เท้ามาทางลูกค้อม
จังไหนมันตดบ่เศร้าจักเทื่อ
โอ้ย ตาย
เอาเอาความเก็บเลยลูก
เอา
เปีย
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท้ายให้
ยายเก็บด้วยนี่
ให้
อุ้ย
ครับผม
ได้จังไงนี่
ท้ายให้บ่ เก็บเลย
โอ้ย
อุ้ยเอ๊ะเลยได้กินยาแล้วได้พ่อดอกเนี่ย
โอ้ยนี่แหละโอ้ยมันต้องจังซี่ เฮ้ยมันสิแตกเบิ่งไปหยังอะ
เอาไหมความเลยเอาเลยลูกเอาเลยเอาเลย
อุ้ยเบิ่ง
เอาเลยเอาเลย
งานงานผู้ใดแก
เบิ่งเบิ่งงัดก่อนงัดก่อนเบิ่ง
งัดทั้งงัด งัดทั้งงัด
โอ้ย
เดี๋ยว อุ้ยบอ
อุ้ย
โอ้ยยังไม่ได้ได้เองเฮ้ย
วายพ่อเหยียบ
อุ้ยผู้ใดล่ะนี่ผู้ใดล่ะอุ้ยเขียนั่นนั่น
ม้วนม้วนม้วน
เก็บเอาลูกเก็บเอาเก็บเอาความเก็บเอา
นั่นเอาแน่นั่น
ครับท่านดีครับข้าระวุ่นระเวียดกันอยู่ว่าหัน
พากันคือ
เต้าตากันอยู่
เอา
ในที่สุดกับพ่อแล้วครับ
เอา ดึงเบิ่ง
เขาเป้าแล้วประสบผลสำเร็จแล้วครับเมื่อนี้พี่น้อง
แน่
ใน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 ที่สุดกับพ่อก็เจอ
กำลังจะพากันหยาดขึ้นต้นใหม่อยู่
ต้นบักไผ่
วิหูดลงเลยตะท้อว่าหัน
อุ้ย ยังไดมันอยู่บนได
หูดลงยังไงบ่ถ่ากันได้ไหมว่าหันไหม
ขามัน
มึงอะไรดึงกูไว้ เอาเครือมัดพร้อมนะ
โอ้ย เอา
จะไหนลูกดึงกันไว้นะวังหนึงนี่
เอออุ้ย
หรือเอาเครือมัดเอาเครือมัดไว้พร้อมเนี่ย
ตาท่อง อืมตาท่องมาสาวกว่า
บ่ได้ลีลาเด้อค่ะเด้อแต่ว่าไอ้หากมันเบี้ยว หากมันไปทางขุน
อืมตาท่องมาสาวกว่าลูก
เอา
อืม
ก็ลูกเจยเออ
งาม
โอ้นั่นหักจ่อยเห็นบ่
นั่น
เอา
เจยดิ
มีดนี่แท่งได้อยู่
นะเออนั่น
อืม
อุ้ยเอา
มีดนี่แท่งโอ
โอ้
ใส่เดี๋ยวตาท่อง
้ย ดอกนี่เนาะ นี่หลัง
มานี่นี่
เออพระเจ้าคุณแหละมันออกพระเจ้าคุณแหละมันจะได้เลาะได้นี่เห็นกับกวดมันนี่ไว้เลย
ฟ้าครับ
เว้ยเนาะ
เห็ดเขียวครับผมพี่น้อง ของยายจะไม่กล้าครับผม ของไม่เจย
แกงเดียวก็เอามือนี่บ่ซีเรียส
อืม
ใหญ่ก็คือกันเนี่ย จบคลิปสิบันนี้
ขึ้นบักไฟครับพี่น้อง
จบคลิปสิบันนี้ ฮะ
เออเออเอออุ้ยน้ำตัวนี้
เจอใช่
นี่นะครับเห็ดเท่าในมือนี้ครับผม อันนี้ของบ่าวคอมนะครับ
สุดๆเลยจ้ะ
อันนี้ของยายจะไม่กล้าครับผม อันนี้ของแม่เจยครับผม นี่ครับผม
เอ้ยผลไม้ไปกิน
ครับมือนี้บ่าวคอมก็สิขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวคอมนำเด้อครับผม
ถือดอกน้อยเอาดอก
ครับ ขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ